สวัสดีค่ะ พบกับน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะอยู่ที่บ้านท่านเสียมิมล้อเหล็กนะ อันนี้นะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่แซกนะคะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ตรงนี้ด้วยอะ เท่อะ เฮ้ย อันนี้อันนี้ท่อนี้ต้องไปเปลี่ยนหรอใช่ไหม เขาเรียกว่าท่ออะไร ไม่รู้นี่ ซื้อมานี่อันนี้ซื้อซื้อต่อมาเหรอ
ที่ทำเอง
อ๋อ
ต่อมาทำ
เท่าไหร่ อ๋ออันนี้งบสี่พันนะทุกคน นี่มีสติกเกอร์ติดเต็มเลย เหมือนที่มิ่งมาเมื่อวานเนาะ เมื่อวานมิ่งก็ขับเหมือนกันแต่ว่ามิ่งยังไม่ได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับรถนะคะ ว่าจะขับได้ไหมนี่ขับไปทางนี้ วันที่สองวันที่สอง มีกี่เกียร์นะ
หก
หก
ขึ้นหนึ่งลงหมด ถอนลงลง เบาๆ
มีรถไหม
กำคาดด้วย
ต้องคัด
เออมันจะดับ
เฮ้ยทำไมอย่างนี้ต้องกลับไหมอ่ะ
นะ
เดี๋ยวนะไงต่อ
ขึ้นหนึ่งลงหมดแล้วก็เวลาถอนเกียร์กดลงกดลง นี่นะครับ
ถอนเกียร์ต้องกำนี่ไหมอ่ะ
กำแหละ
กำ
กำตลอด
กำตลอดเลยใช่ไหม
เหมือนขับรถหกล้องั้นแหละ
กำตลอดเลยอ่ะ
ไม่ก็กำเวลาจะเราจะจอดก็กำเวลาเราจะเลี้ยวก็กำ
เปลี่ยนเกียร์ก็กำ
เปลี่ยนเกียร์ก็กำครับเหมือนหกล้อเลย
ตอนนี้อยู่เกียร์อะไรวะ
ลองถอนกดกดลง
เมื่อกี้ก็กดลงแล้วนิดหนึ่ง
เออน่าจะเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งใช่ไหม
อ่า ครับลองไปดูปล่อยเบาๆไปเหมือนหกล้องั้นแหละมาซ้อมวิบากครับวันนี้ อันนี้เกียร์ว่างนี่เกียร์ว่าง ต้องกำคลัตช์ด้วยครับกำคลัตช์ด้วย
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้เกียร์ว่าง
เอาใหม่เดี๋ยวท่านตอนหนูออกไปใช่ไหม
ถอนยกขึ้นนิดนึงครับ
อันนี้บอก
เอาเข็นก่อน อ่ายกขึ้นนิดนึง
ถึงละ
เออนี่ว่างแล้วสตาร์ทเลยครับ
มาเลยครับ ตอนไปกำคาร์ดใช่ไหม
กำ เหมือนหกล้องั้นแหละ
ไม่เหมือนมันเหมือนตรงไหนมันไม่เหมือน
กำคลัตช์ด้วย
กำคลัตช์ตลอดเลยใช่ไหม
กำคลัตช์เหมือนเราขับรถหกล้องั้นแหละ
เปลี่ยนเกียร์ก็
เปลี่ยนเกียร์กำ
เกียร์หนึ่งไปอ่ะเกียร์หนึ่งไปเสร็จปุ๊บแล้วก็กำอีกใช่ไหม
กำแล้วก็เตาะขึ้นขึ้นให้สุด
ขึ้นให้สุด เดี๋ยวเดี๋ยวที่เหยียบ อุ้ย
ถอนเกียร์ใหม่เองกำไม่สุด
ค่ะ
สวัสดีอ๋อนี่เขาจะไล่สดนะ
ทำ YouTube ครับ
จริงวะ นี่ไงนี่ไง
อย่ากำคลัตช์สตาร์ทนะครับไปติด <laughs> อ่า
เย้ ได้แล้ว
สวัสดีครับ
ได้ ได้ดารามาขี่รถวิบากนะ
<laughs> ถอนเกียร์ใหม่
เมื่อกี้เกียร์อะไรแล้วอ่ะมีกี่เกียร์นะ
มีหก
มีหก
หกหรือห้านี่จำไม่ได้
เอ้า
เออเป็นตากล้องแล้วดูสาวครับ
โอ้ยทำไมให้ไอ้แซคถ่ายให้ล่ะ หมดยังนี่
เขียนดูก่อนอ่ะ
แล้วก็เอาลง
ขึ้นนิดหนึ่งขึ้นนิดหนึ่ง
เอาขึ้นนิดหนึ่ง นี่ไงขึ้นแล้ว
อืมเขียนดู
ต้องให้เจ๊แตนสอนอันนี้
ตัดเลย
โอ้ไม่ได้
ตัดตัดแรงๆเลย อ่า
รถธรรมดายังขี่ไม่ค่อยเป็นเลย เฮ้ย
ไปไปไปเบาๆก็ไปแล้ว ยูทูบเบอร์ คุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกกลัวมากเลยนะ มันดูยากๆกันไม่รู้ไม่ยากหรอกปะ คันนู้นปะอ่ะคันนู้นขับเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับแต่กดลงอย่างเดียวขับเหมือนรถเกียร์ปกติครับ
จริงอ่ะ ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเหมือนตอนที่ขับตอนแรกใช่ไหม
ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลง มีแค่คลัตช์อย่างเดียว
อะไรนะ ทางไหมเนี่ย รู้สึก อันนี้สตาร์ทมือไม่ได้ใช่ไหม
มีแต่เบรกหน้านะ ฮะ
อันนี้สตาร์ทมือไม่ได้แล้วใช่ไหม
สตาร์ทมือได้ครับ เหมือนเด็กแว้นเลยครับ
เด็กแว้นอีกแล้ว
กำคลัตช์ด้วยครับกำคลัตช์ด้วย
เนี่ย เนี่ยนะ
อืม เหมือนกันเลย
กำแล้วก็ใส่เกียร์ เดี๋ยวกำตรงไหน
อ่าไปครับ YouTube ถอนเกียร์สตาร์ทเลย กำอะกำคลัตช์วะ กำคลัตช์วะ
มันไปเองอ่ะ
ก็กำคลัตช์ไง
กำคาดไปใช่ไหมเมื่อกี้ก็กำร้อยมาอยู่
เออ กำมันก็ไม่ไปแล้ว
มันเหมือนเดิมกับตอนแรกที่ ที่เปลี่ยนอะไรมาเนี่ย
เปลี่ยนคลัตช์มือ
ใช่ไหม แต่ก่อนขับสบายมากถ้ารักไม่ขับเนาะ อ่ะ
ถอนเกียร์ตลอดตลอดอะต้องถอนเกียร์อยู่ตลอด เวลาจะจอดก็ถอนเกียร์
อันนี้ต้องปล่อยคาดเลยใช่ไหม
ปล่อยเบาๆนะคันนี้มันมันเร็ว
นั่นแหละเมื่อกี้แบบไปเองเลย
เวลาจะผ่อนก็กำคลัตช์ ไปแล้วครับ มาได้ครับมาได้
เอ้าเมื่อกี้เราไม่ได้ถอนเกียร์ไว้ เออ เกือบตาย เฮ้ย นี่มันมีไฟเลยใช่ไหม
มีแหละเปิดก็ติดเลย
ไหนอ่ะ อ่ะ
ไฟมันหลุดเปิดก็ติด เปิดเออกดไมค์เมื่อกี้
เปิดไหนอ่ะ
ตรงนั้นแหละ
เอาลง อ๋อ
นี่นี่
มันต้องอยู่ตรงกลางเหรอ
ไฟมันขาด
อ๋อค่ะ อย่าไปกี่นาทีละ ให้เจ๊แตงมาขับด้วยไป
เก้า แต่ทำไม่เป็น
ขับเป็น ขับเป็นสอนพี่แตงขับไงมันหนูอ่ะ ไป ขับต่อแล้วทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนขอบคุณต้องขอบคุณพี่แซคเป็นอย่างสูงนะครับก็วันนี้นะคะขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เออขำอะไรพี่แซค เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ